สวัสดีครับวันนี้BANGBEAN PAPAIครับวันนี้จะพาไปทำ แกงหอยขมกันนะครับ ตามมาเลยนะครับตามไปดูกันเลยครับไป เที่ยวไม่ได้พูด นี่เราก็ คลุกเคล้าเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็ตามไปเลยนะครับ ตามไปดูนะครับ ตัดปุ๊บ
ตัดวัน ตัดวัน
ตัดออกมาเลย นี่พอเราไปล้างไล่น้ำแล้วตอนนี้ตัวสะอาดแล้ว ตัวไส้วิ่งจัดตูดครับ
Kali itu 是หอยขม เรียกว่าก็
นี่เราก็จะใส่ใบชะพูไปกัน
เราจะตัด
จะใส่ใบชะพูไปกันในแกงหอยขมอ่ะ วันนี้เป็นใบชะพู เราต้องเด็ดการออกแล้วก็จะเป็นต่อไปจะเป็นการหั่น เป็นการคว้านให้มันเล็กๆ ก็จะเอาใส่ในแกงหอยขมของเรา นี่เราก็จะมา ฟ้านเขาเรียกฟ้านใช่ไหม ฟ้านใบอะไรใบชะพู
ใบชาพลู
ไม่ใช่ ฟ้านใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ นี่เราฟ้านสั้นประมาณนี้ อันใหญ่เลยนะ
ปลาเล็กๆทุกน้ำก็จะนิ่มไปนะ
ต้องฟ้านเล็กมาว่ามันจะเหี่ยว จะไม่รู้ว่าเป็นใบชะพูอ่ะ ใส่ใบชะพูก็จะให้มัน หอม เนี่ยเราไม่ใส่สีอย่างหอมไหมนี่ มันจะเป็นกลิ่นที่อะไรนะ จัง เฉพาะตัวก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของ ใบชะพู
โอเคเอาไปได้ไหม
ต่อไปก็เราจะต้องการเอาที่โดยการปั้น กากพร้าว
ใส่ไปกัน
กากพร้าวเราไม่ใส่เราใส่แต่น้ำที่
ใส่กากมะพร้าวไปด้วย
กากมะพร้าวแต่ได้กินไม่ได้ นี่เราปั้นทีครับ เราจะเอาน้ำทีไป แกงคั่วแกง หอยขม
ไปทานอะไร อ๋อไปเลย
เผ็ด เผ็ดด้วย
ไปเลย
ต่อไปก็ใส่นี่ครับเครื่องแกงครับ เครื่องแกงนี้เรา ซื้อสำเร็จรูปแล้วครับเป็นเครื่องแกงอะไรมาเนี่ย
แกงกะทิ
เป็นเครื่องแกงกะทิ
ใส่กระทะ
เครื่องแกงที่ใส่ลงหม้อแล้วก็ใส่เคยไปกัน
ใส่กะปิ
กะปิ ใส่กะปิ เพราะว่าหอมๆใครแต่ชอบ ใส่กะปิเราให้ละลายหมด
ใส่หมดไหม
อะไรเจ้านี่อะไรก็ได้ ไม่มีใครกินใช่
ไม่รู้
อะไรกินไม่ได้ไม่เป็นไรเรากินได้ไปสักอย่าง
เคยจ้าให้
วันนี้รอให้
กะทิเดือด
น้ำกะทิเดือดก่อนครับ
กูโตให้
แล้วก็กวนไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวกะทิจะเป็นก้อน
แล้วก็ระหว่างนี้ก็ทำให้ เครื่องแกงกับกะปิละลายให้เคยละลายก่อน อันนี้กะทิเราก็เดือดแล้วเราใส่หอย ใส่ส้มไปเลย ใส่ส้มไปเลย
ใส่พริกเผ็ด
น่าอร่อย
ปากบวมเลยครับเผ็ด
ไม่ต้อง เปรี้ยวอย่างนี้เลย ใส่ น้ำปรุงน้ำปลาเลย มาจอยชิม พอดีเลยนะ ไม่มากไม่มาก รอให้มันเดือดอีกทีกัน ใช่ไหม ก็รอให้ เดือดอีกทีกัน
เลยที่ออกมา
ยังมีเราก็ใส่ใบชะพลู พอน้ำแกงเดือดครั้งที่สองเราก็ใส่ใบชะพลู
อร่อย โอ้ย ฮะ
ร้อน เอา นี่ว่าเสร็จแล้ว มันจะได้หอมกลิ่นของใบชะพลู
น่ากินจังเลย นี่นะ
นี่ครับแกงหอยขมของเรา นี่มีใบชะพลูครับ เคี่ยว นี่ปั่นแกงขึ้นเลยร้อนมากเลย มากินกันร้อนๆเลย เดี๋ยวเรามากินพร้อมกัน เนื้อรสชาติมันห่วงกะทิ อร่อยอร่อย เผ็ดเผ็ด แกงหอยขมต้องให้กินเผ็ดเผ็ดอร่อย
นี่นั่นจะตุ๊ก กินไม่ดูนะจะตุ๊กนะ นี่ลูกมัน
ลูก ใช่
มันเกี่ยวกันนะ
เราลองกินอะไรเนี่ย กินไม่ค่อยกว่า แต่คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าจะไปแกงอะไรทำอะไรก็ลองติดตามกันดู อย่าลืมกด Subscribe นะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะแจ้งเตือนคลิปไม่ออก นี้แค่นี้ก่อนครับก็กินข้าวก่อนครับโอเค